大家好 จางเมย่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมา มีเรื่องมาบอกนะครับ ก็คือ อ่าเมื่อ มาถึงสนามบิน ไต้หวันแล้ว มีขั้นตอนหยังแหน่นะครับ ว่าจะได้เฮ็ดหยังแหน่หลังจากลงเครื่องแล้วนะครับเนาะ ครับก็ที่มีอยู่ อ่า สองเรื่องหลักๆนะครับ ที่เฮามาฮอดสนามบินแล้วนะครับสิ่งที่เฮาสิต้องเจอ นะครับ ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง อ่า ภายในไต้หวันนะครับก็มี ยังมีการระบาดของ ไวรัสโควิดอยู่นะครับ และนี่ก็เลยเป็นที่มาของการ อ่ากักตัวแล้วก็ป้องกันตั้งแต่ ลงจากเครื่องมาครับว่า สิมีอิหยังแหน่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิมา มาบอกมาเล่าให้ฟังนะครับ ครับหลังจากที่เรา มาฮอดสนามบินนะครับ หลังจากที่เรา อ่าย่างลงเครื่องมานะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ ก็สิมีสิมีล่ามนะครับสิมีล่ามหรือสิเป็นหรือไกด์นี่แหละนะครับ มีล่ามหรือไกด์นี่แหละนะครับ ที่มาคอยต้อนรับเรา นะครับ มาคอยต้อนรับ นะครับ แล้วก็คอยเช็คนะครับ เช็คคนเช็คชื่อตามบริษัท ต่างๆนะครับที่ ที่บริษัทจัดหางานทางทางทาง ทางเมืองไทยนะครับ ส่งมา แล้วก็มาจำแนกแบ่งแบ่งเป็นโรงงานแต่ละโรงงานว่าอยู่เขตใดแน่หม้องใดแน่นะครับก็มาแยกแยกแยกกันว่า อ่า สองคนนี้หรือสามคนนี้อยู่โรงงานเดียวกันบ่จั่งใดนะครับก็แยกแยกกันนะครับ มาจัดแจงคนนะครับ ทีนี้ พอจัดแจงนะครับ เช็คคนเสร็จแล้วนะครับก็สิมาทำการ อ่า ลงทะเบียนลงทะเบียนซิมการ์ดนะครับซิมการ์ดก็คือ อ่า ซิมมือถือนะครับจากเมืองไทยนะครับที่บ่สามารถใช้ได้ในในไต้หวันนะครับ ที่นี่ก็เลย มีการแจกซิมนะครับ อ่าบางคนอาจจะมีอ่าบริษัทจัดหางานอาจจะแจกซิมมาพร้อม แล้วก็ลงทะเบียนพร้อมนะครับ บางคนอาจจะบ่มีก็ต้องมาซื้อที่สนามบินนะครับ ถ้าเกิด อ่าบ่มีซิม ของไต้หวันก็บ่สามารถใช้โทรศัพท์ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีอ่าซิมไต้หวัน นะครับ ทีนี้พอลงทะเบียนซิมแล้วนะครับ ก็จะมีการ อ่าแจกแจง นะครับแล้วก็แจกเอกสารคู่มือต่างๆที่ ที่ต้อง ประพฤติปฏิบัติอ่า ตั้งแต่ มาเหยียบแผ่นดินไต้หวันนะครับว่า อ่าคู่มือต่างๆนานาสิมีหยังแหน่นะครับ การใช้ชีวิตนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องไปรับชุดตรวจ อ่า โควิดนะครับ หรือชุดตรวจ เอ ที เค แบบเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ตัวกล่องอยู่ไต้หวันก็ที่เป็นเก็บ เก็บ เก็บน้ำลายนะครับ ตัวอย่างน้ำลายนะครับ มาให้เป็นชุดนะครับ พอได้รับเอก อ่า รับเอกสารต่างๆนานา รับชุดตรวจโควิดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็น อ่า เดินผ่านเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าเอ็กซเรย์กระเป๋านะครับ เอ็กซเรย์กระเป๋านะครับ ว่าสิมีหยังแปลกปลอมเข้ามาบ่นะครับ สิ่งที่ อ่า ทางไต้หวันห้ามนะครับ ก็มีหลักๆก็คือเป็น อ่า พวกอาหารที่ผลิตจากเป็น เป็นเขาเรียกว่าไง เป็นเนื้อสัตว์นะครับ เป็นเนื้อสัตว์สิบ่ได้นะครับ ผักก็บ่ได้ เป็นบางชนิดนะครับ ผักก็บ่ได้นะครับ เนื้อสัตว์ก็จะเป็นพวก อ่า ไก่ หมูนะครับ หลักๆก็คือหมูล่ะครับ ที่บ่สามารถเอาเข้า อ่า ไต้หวันได้นะครับ แล้วก็พอตรวจเครื่องเอ็กซเรย์เสร็จนะครับ เราก็ไปรับ อ่า เราก็ไป เดี๋ยวก่อนนะ ลืมพี่น้อง อ๋อ แล้วก็ไป ไปยื่นเอกสารสแกนกับตม.นะครับ ไปยื่นเอกสาร แล้วก็ไปหาตม.นะครับ พอผ่านตม.เสร็จแล้ว แล้วก็ไป เราสิได้ไปรับกระเป๋าเดินทางนะครับ กระเป๋าเดินทางก็คือเป็นกระเป๋าใบ ใบใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ใบใหญ่ที่เราไปโหลดใต้เครื่องนะครับ พอไปรับกระเป๋าเสร็จนะครับ ก็จะออกไป อ่า เก็บตัวอย่างน้ำลายนะครับ ไปเก็บตัวอย่างน้ำลายจากกล่องที่แจกมาให้ตอน ตอนวอลเป็นตอนแรกนะครับ แจกกล่องมาให้นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เก็บน้ำลาย เก็บตัวอย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็สิมี อ่า สิเป็นล่ามหรือบ่หรือเป็นตัวแทนบริษัทนี่แหละครับ มารับเราอีก มารับเราอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สิมีรถบัสมารับไปอีก เพื่อที่จะไป ไปกักตัวนะครับ เพื่อที่ไปกักตัวอยู่โรงแรมนะครับ ซึ่งโรงแรมนี่จาก จากที่ได้ยินมานะครับ ได้ยินมาจากทางไอ้ ทางเมืองไทยนะครับก็คือ โรงแรมนี่สิบ่แม่นบริษัท ที่เราสิมาเฮ็ดงานล่ะครับสิบ่แม่นสิบ่แม่นโรงงานในการจัดสรรโรงแรมให้นะครับแต่แฮ่งสิเป็น รัฐบาลนะครับเป็นการจัดสรรหาห้องพักห้องห้องโรงแรมในการกักตัว นะครับ ที่นี่ การกักตัวโรงแรมนะครับจากจากเมื่อก่อนเนาะสิมีสิมีน้อง สิมีน้องคนบ้านเดียวกันล่ะครับคนบ้านเดียวกันก็คือ มาก่อนนะครับอันนั้นกัก มาช่วงนั้น กักตัวประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับประมาณนี้แหละครับ นะครับกักตัวประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่า อ่า ไอ้โรคระบาดกำลังแบบ กำลังหลายแหละครับกำลังหลายก็เลยมาตรการก็เลยแบบอาจจะกักโดนแน่นะครับ แต่ว่าช่วงช่วงนี้นะครับช่วงที่ผมไอ้อัดคลิปอยู่นี่ก็คือ ลดจาก อ่า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมื้อลงมาเป็นสิบสี่นะครับจากที่นี่ที่ผมมาซุมื้อนี้ก็คือเป็นเจ็ดมื้อนะครับก็คือเป็นเจ็ดมื้อนะครับซึ่งเจ็ดมื้อนี่จะแยกออกไปเป็นสองส่วนนะครับสองส่วน คือเป็นการ อ่า เป็นการกักตัวสามมื้อนะครับเป็นการกักตัวสามมื้อแล้วก็ สิเป็นการ หลังจากกักตัวสามมื้อเราจะเป็นการ เฝ้า เฝ้าดูอาการนะครับเฝ้าดูอาการ สี่วันนะครับเฝ้าดูอาการสี่วันครับเป็นโรคกับเป็นเจ็ดมื้อแล้วครับ พอถึงวันที่เจ็ดวันสุดท้ายนะครับก็จะมีการตรวจอ่า เอ ที เค ที่ที่ทางสนามบิน นะครับจัดมาให้นะครับตรวจ เอ ที เค แล้วก็แล้วก็แจ้งผลทางมือถือนะครับ พอ ผลตรวจ เป็นลบนะครับก็เฮาก็สิได้ออกจากโรงแรมก็จะมีรถบริษัทมารับไป อ่า โรงงานต่อไป นะครับ เอาละครับผมในส่วนของอ่าการที่เฮามาฮอดสนามบินไต้หวันแล้วเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่มีขั้นตอนหยังแหน่นะครับ อ่าแล้วก็ การกักตัว ว่ากักตัวจักมื้อนะครับมื้อนี้ก็เลย สิมีเรื่องเล่าแค่สองเรื่องนะครับ สองหัวข้อก็คือมีถึงมาถึงสนามบินเฮ็ดหยังแหน่นะครับแล้วก็ มาถึงที่กักตัวกักตัวจักมื้อ นะครับส่วน อ่าที่พัก โรงแรมแล้วก็อาหารการกินทางไต้หวันนี่สิเป็นจั่งใดนะครับหน้าตาเป็นจั่งใดสิพอกินได้บ่นะครับเดี๋ยวเราเราสิมาเว้ากัน คลิปหน้านะครับเราสิเว้ากันคลิปหน้านะครับ ก็ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ่าวยูรนำพี่น้องเนาะ นะครับในระหว่างที่ผมอยู่ไต้หวันหรือเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันเนี่ยก็ผมก็สิมี อ่าถ้าเกิดมีเวลาถ่ายคลิปก็สิได้ถ่ายให้สู่พี่สู่น้องได้เบิ่งกันนะครับแล้วก็อัปเดต อ่าข่าวเรื่องราวต่างๆภายใน ไต้หวันให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณหลายที่ครับรับชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ